ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาเช่นเคยนะครับจังหนับรับตังกันอีกแล้วนะครับสำหรับทางด้านของ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับเปิดเดือนนี้นะครับโดยการที่บอล วี พี ของเรานะครับเข้ากันแบบเต็มๆนะครับ วันนี้มีมาฝากกัน หก คู่เช่นเคยครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของ เอส เค บานนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของฮามคามนะครับ คู่สองครับอาเลซอนกับโรเซนบอร์กนะครับคู่ที่สามเป็นชาร์ปบอร์ก ศูนย์แปด นะครับเจอกับทางด้านของซานเดฟยอร์ดนะครับแล้วก็ทางด้านของขวัญใจแม่ยกครับวันนี้ครับโบโดกลิมครับเจอของแข็งทีเดียวครับเปิดบ้านรับการเยือนของโมนะครับ อีกสองคู่ที่เหลือเป็นทางด้านของสวีเดนออสเวนคานนะครับนอร์โคปิ้งครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของฮักเคนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับทีมฟอร์มแรงอย่างยอร์กาเด้นนะครับวันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของวาเบิร์กนะครับทั้งหมดหกคู่นะครับจากทางด้านของนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งกับทางด้านของสวีเดนออสเวนคานนะครับทั้งหมดหกคู่อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยนะครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับทางด้านของ วี พี ของเรานะครับเป็นทางด้านของวาเลนกาครับเปิดบ้านรับการเยือนของไวกิ้งก็เป็นทางด้านของไวกิ้งครับเอาชนะไปได้คู่นี้ให้ต่อที่อ่าให้รองที่ไวกิ้งนะครับราคาปปก็จังหนับรับตังกันไปครับ วี ไอ พี ของเรานะครับเป็นทางด้านของเมาโมกับซีริอุสนะครับเมาโมนะครับก็ตามฟอร์มนะครับเปิดมาเนี่ยนำไปก่อนเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังนะครับทางด้านของซิริอุสมาโดนใบแดงนะครับเมาโมได้จุดโทษขึ้นนำไปสองประตูต่อศูนย์สุดท้ายมาปิดเกมได้ที่ลูกที่สามครับชนะไปสามประตูต่อศูนย์ครับ จังหนับเต็มคำรับตังกันแบบเต็มๆอีกเช่นเคยนะครับใน วี พี ของเราวันนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทรรศนะเพิ่มเติมหรือรับทีเด็ด วี พี เพิ่มเติมกับทางเหลาร้อยหลานะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสนับสนุนช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลานะครับใน ไลน์ แอดของเราครับวันนี้มาตามกันต่อนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับเป็นทางด้านของ เอส เค บาร์นะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของฮามคามนะครับหัวตารางเจอท้ายตารางนะครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมดแปดนัดครับ เอส เค บาร์ชนะไปสี่เสมอสองครับแพ้สองครับ ที่ชนะเนี่ยชนะในบ้านทั้งหมดนะครับ เปิดตลาดมาแปดนัด เอส เค บาร์ทำเงินไปห้านัดครับแพ้ไปสามนัดครับสกอร์สูงสี่สกอร์ต่ำสี่นัดล่าสุดที่เจอกัน เอส เค บาร์ชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับกินเต็มคำเช่นเคยนะครับก่อนหน้านั้นเสมอกันในบ้านของฮามคามครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับในบ้านของ เอส เค บาร์ชนะได้ สองหนึ่ง นะครับฮามคามที่ชนะเนี่ยชนะในบ้านครับ ดูการปี สองพันหก นู่นเลยนะครับ กว่าจะวนมาเจอกันอีกทีนึงนะครับตั้งหลายปีนะครับผลงานล่าสุดของ เอส เค บาร์ครับนัดล่าสุดเล่นบอลถ้วยนะครับชนะมาได้เจ็ดประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นไปเยือนไวกิ้งครับแพ้ สามหนึ่ง นะครับเสมอกับริวสตอม สองสอง เสมอกับอาเลซุนในบอลถ้วยเนี่ย สองสอง นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยฟอร์มมาดีจัดเลยนะครับเก็บชัยชนะมาได้ต่อเนื่องแล้วก็ทำเงินได้ต่อเนื่องครับทางด้านของฮามคามบ้างนะครับนัดล่าสุดในบอลถ้วยก็เอาตัวรอดมาได้นะครับนะบอลต่างลีกไป ห้าศูนย์ ก่อนหน้านั้นในลีกนะครับสองนัดในแพ้รวดนะครับแพ้ออสเกนแลนด์นะครับ หนึ่งศูนย์ แพ้โบโดกลิมจ่าฝูง สามศูนย์ นะครับในลีกก็ไปเยือนโรเซนบอร์กก็แพ้ สี่ศูนย์ นะครับฮามคามก็ยังขุดไม่ขึ้นนะครับในบอลลีกสำหรับคู่นี้มาดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของ เอส เค บานนะครับเปิดราคาที่ลูกครึ่งควบสองค่อนข้างที่จะแพงเลยนะครับน้ำเนี่ยเกือบลบสิบครับสกอร์สูงไปไกลเลยครับสามลูกครึ่งนะครับน้ำเต็มนะครับทางด้านของราคารองเนี่ยขึ้นมาสองลูกเต็มเลยนะครับน้ำล้นนะครับทางด้านของฮามคามครับเป็นรองที่น้ำเต็มครึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับค่อนข้างที่จะไกลเลยวันนี้ เอส เค บานจะถล่มได้หรือไม่นะครับช่วงหลังเนี่ยก็ไม่ค่อยผ่านแฮนดิแคปเท่าไหร่นะครับสูงครึ่งแรกไปลูกครึ่งเลยนะครับคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับทางด้านของ เอส เค บานในบ้านถือว่าได้เปรียบนะครับช่วงหลังก็ฟอร์มดีนะครับยิงได้ต่อเนื่องแต่ไม่ค่อยผ่านแฮนดิแคปทำเงินให้กับนักลงทุนได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเป็นทางด้านของฮามคามมากกว่านะครับที่ทำเงินให้ในบอลรองนะครับ แต่ก็ยังเชื่อว่าครับคู่นี้ครับลุ้นกันที่เม็ดที่สองเนี่ยกินครึ่งหูเนี่ยน่าจะได้เปรียบมากกว่านะครับเล่นในบ้านเนี่ยมีลุ้นที่จะได้ประตูมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ เอส เค บานครับราคาลูกครึ่งควบสองครับน้ำเกือบลบสิบสวยๆครับ ศูนย์จุดแปดแปด ครับไปต่อกันที่คู่ที่สองนะครับเป็นทางด้านของอาเลซุนครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโรเซนบอร์กนะครับยักษ์หลับอยู่นะครับคู่นี้เจอกันมาสิบนัดหลังครับโรเซนบอร์กชนะไปสี่ครับส่วนมากก็เสมอกันถึงห้านัดครับแล้วก็ทางด้านของอาเลซุนชนะได้หนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดเสมอกันในบ้านของโรเซนบอร์กในอุ่นเครื่องนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนนั้นโรเซนบอร์กในบ้านชนะได้ สองหนึ่ง นะครับไม่ผ่านแฮนดิแคปนะครับคู่นี้สกอร์สูงสี่สกอร์ต่ำหกนะครับเปิดตลาดมาสิบนัดเนี่ยอาเลซุนทำเงินไปถึงเจ็ดนัดครับเจ้าไปหนึ่งโรเซนบอร์กทำเงินได้แค่สองนัดเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นบอลกินแฮนดิแคปแหละครับสำหรับทางด้านของอาเลซุนนะครับผลงานล่าสุดของอาเลซุนนะครับนัดล่าสุดเนี่ยในลีกนะครับแพ้ให้กับทอมโซ่คาบ้านครับสามประตูต่อสองในบอลถ้วยเนี่ยก็เสมอกับ เอส เค บานไป สองสอง นะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านก็แพ้ เอส เค บานไป สามหนึ่ง ครับในลีกไปเยือนชาบอก ศูนย์แปด นะครับแพ้ สามหนึ่ง ที่ชนะได้ชนะโมครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับในบ้านนะครับถือว่าพลิกทีเดียวนะครับในนัดนั้นทางด้านของโรเซนบอกบ้างนะครับผลงานนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับชาบอก ศูนย์แปด ไป สามศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเสมอสตาร์เบก สองสอง เปิดบ้านชนะฮามคามไปถึง สี่ศูนย์ นะครับ เกมเยือนนัดล่าสุดที่ชนะก็ต้อง ย้อนไปบอลถ้วยนู่นเลยครับไปเยือนแล้วก็ชนะได้ หนึ่งศูนย์ ในลีกเนี่ย เกมเยือนยังไม่ชนะใครนะครับทางด้านของโรเซนบอร์กมาดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของโรเซนบอร์กครับเปิดราคามาที่ราคาปปน้ำลบสิบนะครับทางด้านของอาเลซุนอยู่ที่น้ำเต็ม ราคาที่สองเนี่ยราคารองอยู่ที่โรเซนบอร์กต่อมา ครึ่งลูกนะครับน้ำล้นนะครับทางด้านของอาเลซุนน้ำบวกสิบนะครับสกอร์สูงไปที่สองลูกครึ่งครับน้ำลบสิบก็ยังดูว่าสวยอยู่นะครับสำหรับสกอร์สูงในคู่นี้นะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับทางด้านของอาเลซุนนะครับในบ้านเนี่ย วันไหนที่จะพลิกได้เนี่ยล้มยักษ์มาหลายหลายทีมแล้วนะครับวันนี้ก็บ๊วยด้วยนะครับ โรเซนบอร์กมาวันนี้เนี่ยบ๊วยจะติดคอหรือไม่นะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าครับโรเซนบอร์กน่าจะถือโอกาสนะครับนัดนี้เนี่ยน่าเก็บสามแต้มได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ต่อไปที่โรเซนบอร์กครับแต่ราคาปอปอครับน้ำสวยๆที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับผมในคู่ที่สองครับไปต่อที่คู่ที่สามนะครับเป็นทางด้านของชาร์ปบอกศูนย์แปดนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของซานเดฟยอสนะครับทีมท้ายตารางเช่นกันอย่างซานเดฟยอสนะครับทางด้านของชาร์ปบอกกำลังจะขึ้นหัวตารางนะครับคู่นี้เจอกันมาสิบนัดครับชาร์ปบอกชนะไปหกเสมอสามแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนัดล่าสุดเสมอกันในบ้านของซานเดฟยอสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนัดนั้นชาร์ปบอกก็ไม่ผ่านแฮนดิแคปนะครับก่อนหน้านั้นชาร์ปบอกชนะไป สี่สาม ในบ้านนะครับก็ไม่ผ่านแฮนดิแคปเช่นเดียวกันนะครับที่เหลือเนี่ยที่ชนะได้อย่างซานเดฟยอสชนะเนี่ยชนะในบ้านปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สองศูนย์ นะครับ คู่นี้ก็บ้านใครบ้านมันพอสมควรนะครับส่วนมากก็เป็นทางด้านของชาร์ปบอกครับที่ชนะได้นะครับ เปิดตลาดสิบนัดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะยังเท่าตัวกันอยู่นะครับชาร์ปบอกชนะไปห้าครับซานเดฟยอสชนะไปห้าครับสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำห้านะครับยังเท่าตัวอยู่นะครับทางด้านของสถิตินะครับชาร์ปบอกนัดล่าสุดไปเยือนซองดานนะครับชนะมาได้สามประตูต่อสี่นะครับยังเจ้าอยู่นะครับในนัดนั้นเนี่ย มีถึงเจ็ดประตูนะครับ ก่อนหน้านั้นไปเยือนโรเซนบอร์กครับถล่มไปถึง สามศูนย์ ครับแพ้ไวกิ้งคาบ้านครับ สามหนึ่ง นะครับในลีกก็ยังไปเยือนเนี่ยยังไปแพ้ทอมโซ่สองประตูต่อหนึ่งด้วยนะครับในช่วงหลังที่ผ่านมาชาบอกก็ยังมีสะดุดให้เห็นนะครับทางด้านของซานเดฟยอร์ดบ้างนะครับนัดล่าสุดในลีกเนี่ยไปเยือนเฮาเกซุนแพ้ไป สามสอง นะครับก่อนหน้านั้นชนะออสเกนแลนด์ได้ในบ้านนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งไปเยือนโมโดนถล่มไปถึง ห้าศูนย์ นะครับที่เหลือก็เกมเยือนเนี่ยยังไม่ชนะใครนะครับถ้าชนะก็ย้อนไปนู่นนะครับบอลกระชับมิตรต้นเดือนทางด้านของกุมภานู่นเลยนะครับมาดูราคากันต่อครับคู่นี้เป็นทางด้านของช้างบอกศูนย์แปดครับเปิดราคามาแพงทีเดียวครับลูกควบลูกครึ่งเลยครับน้ำลบสิบสกอร์สูงไปที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับน้ำลบสิบคู่นี้ติดสกอร์ต่ำกันไว้สักหน่อยก็ดีนะครับไม่ค่อยจะยิงกันมากมายเท่าไหร่แต่ราคาเปิดมาเนี่ยเอื้อเฟื้อไปทางด้านของบอลต่ออย่างช้าบอกที่จะยิงเกินสองลูกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาครับให้ต่อไปที่ช้าบอกศูนย์แปดครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับน้ำสวยๆครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ลุ้นกันที่เม็ดที่สองครับจังหนับรับตังกันอีกหนึ่งคู่ครับไปต่อกันที่คู่ที่สี่นะครับขวัญใจแม่ยกวันนี้ทั้งสองทีมเลยนะครับโบโดกริมครับจ่าฝูงวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโมนะครับทีมอันดับที่ห้าคู่นี้เจอกันมาเนี่ยสูสีนะครับแต่ส่วนมากก็เป็นทางด้านของโมนะครับถือสถิติเหนือกว่าด้วยนะครับ ผลงานนัดล่าสุดโบโดกลิมบุกไปเยือนนะครับในบอลกระชับมิตรเนี่ยชนะมา สามสอง ก่อนหน้านั้นโมไปเยือนในบอลลีกนะครับ ปีที่แล้วนะครับชนะมาได้ถึง สี่หนึ่ง เปิดบ้านก็ชนะได้ สามหนึ่ง ครับปีที่แล้วเนี่ยชนะได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับสำหรับโมนะครับโบโดกลิมยิงได้แค่สองลูกเท่านั้นโมยิงไปถึงเจ็ดลูกนะครับเปิดตลาดมาเก้านัดครับโบโดกิมทำเงินไปแค่สามนัดเท่านั้นที่เหลือก็เป็นโมครับทำเงินไปถึงหกนัดนะครับสกอร์สูงหกสกอร์ต่ำสี่นะครับ คู่นี้ก็ถ้าเทียบการปอนต่อปอนแล้วก็ปัดหัวตัวเท่านะครับแต่โมเนี่ยถือสถิติที่ดีกว่านะครับมาดูฟอร์มกันบ้างครับผลงานล่าสุดของโบโดกลิมนะครับนัดล่าสุดชนะทอมโซ่ในบอลถ้วยไปนะครับ สามสอง แต่ก็ไม่ผ่านแฮนดี้แคปครับแฮนดี้แคปก็ไกลเหลือเกินนะครับอยู่ที่สองลูกเต็ม ทางด้านของในลีกนะครับไปเยือนสตอมก็เซตนะครับแพ้ไป สองศูนย์ เปิดบ้านชนะฮามคามไป สามศูนย์ นะครับเต็มคำพอดีนัดนั้นที่เหลือในลีกก็ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องครับขยับขึ้นมาอยู่เป็นจ่าฝูงนะครับมาดูทางด้านของโมบ้างนะครับสถิติไม่แพ้ทางด้านของโบโดกิมนะครับในช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำเงินให้กับนักลงทุนต่อเนื่องครับนัดล่าสุดครับชนะสตอมก็เซตไป สามศูนย์ ในบอลถ้วยนะครับก่อนหน้านั้นชนะเฮาเกซุนไป หนึ่งศูนย์ ไม่ผ่านแฮนดี้แคปนะครับไปเยือนออสเกนแลนด์แพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับที่เหลือก็เก็บชัยชนะมาได้ต่อเนื่องนะครับชนะติดกันสูงถึงห้านัดนะครับชนะคริสเตียนซุนชนะไวกิ้งนะครับเกมเยือนชนะบอลถ้วยด้วยนะครับเปิดบ้านชนะซานเดฟยอร์ดไปถึง ห้าศูนย์ นะครับผ่านแฮนดี้แคปแล้วก็ทำเงินได้ต่อเนื่องนะครับทางด้านของโมไปดูราคากันต่อครับก็เป็นทางด้านของโบโดกิมครับเปิดราคาที่ครึ่งควบลูกเลยนะครับต่อค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าสถิติของโมเนี่ยข่มทางด้านของโบโดกิมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับคู่นี้ครับยังมองว่าทางด้านของโบโดกิมครับได้เปรียบนะครับที่เล่นในบ้านแล้วก็บอลลีกเนี่ยก็เป็นของเขาอย่างต่อเนื่องเลยครับในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับแต่เชื่อว่านัดนี้ครับงูเหลือมกับเชือกกล้วยน่าจะมาครับ บอลมันค่อนข้างที่จะแพ้ทางกันพอสมควรนะครับแต่ผู้เล่นปรับเปลี่ยนกันขึ้นมาเนี่ยทางด้านของโบโดกิมเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็ต้องมาดูกันครับว่านัดนี้จะเป็นยังไงคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาครับขออนุญาตเชียร์รองไปที่โมครับขัดใจแม่ยกกันสักหน่อยครับรองที่โมราคาครึ่งควบลูกครับน้ำลบสิบสวยๆครับสกอร์สูงเนี่ยไม่น่าจะถึงสามลูกนะครับคู่นี้ครับให้รองที่โมนะครับครึ่งควบลูกครับจังหนับรับตังกันครับได้เต็มกับเสียครึ่งครับในคู่นี้ครับไปต่อกันที่คู่ต่อไปครับย้ายกันไปที่ทางด้านของสวีเดนออสเวนคานกันบ้างครับเป็นทางด้านของนอร์โคปิ้งครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของฮักเคนนะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดในบอลถ้วยฮักเคนชนะไป สามศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นเสมอกันมาสองนัดครับ สามสาม แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง บ้านใครบ้านมันนะครับฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฮักเคนชนะไปกลับนะครับ ห้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งศูนย์ นะครับ ดูเดือดทีเดียวครับคู่นี้มีใบแดงเยอะพอสมควรนะครับเจอกันมาสิบนัดนอร์โคปิ้งชนะได้สองนัดครับเสมอกันไปสองนัดฮักเคนชนะได้หกนัดนะครับเปิดตลาดมาสิบนัดนอร์โคปิ้งทำเงินไปสามนัด ฮักเคนทำเงินไปถึงเจ็ดนัดครับสกอร์สูงหกสกอร์ต่ำสี่ สองนัดล่าสุดสกอร์สูงนะครับยิงเกินสามลูกผลงานล่าสุดของนอร์โคปิ้งนะครับเพิ่งแพ้ให้กับ เอ เค โซนาในบอลกระชับมิตรนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนยอร์กาเด้นครับยันเสมอมาได้ครับสองประตูต่อสองแพ้บอมมาปอตคาน่าครับ ศูนย์สอง ในบ้านนะครับไปเยือนคักมาแพ้ สองหนึ่ง เปิดบ้านแพ้เอลบอกไป สองหนึ่ง ครับช่วงหลังเนี่ยไม่ชนะใครมาหลายนัดแล้วนะครับที่ชนะเนี่ยชนะวาเบิร์กชนะเดโกฟอร์ดนะครับชนะฮัมมาบี้ได้ด้วยนะครับทางด้านของฮักเคนบ้างนะครับ กระชับมิตรนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ยอร์กาเด้น หนึ่งศูนย์ เท่านั้นเองนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเก็บชนะมาได้ต่อเนื่องสามนัดติดนะครับชนะมอบี้นะครับชนะวาเบิร์กชนะโกเทนเบิร์กนะครับเสียแค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับสามนัดในลีกนัดสามนัดในลีกล่าสุดนะครับที่แพ้นะครับก็แพ้เกมเยือนนะครับแพ้ให้กับยอร์กาเด้นครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเมาโม่ครับเสมอ สองสอง นะครับเกมเยือนในลีกนัดล่าสุดที่ชนะก็ต้องย้อนไปเยือนนู่นเลยครับไปเยือนซิรูสชนะได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูราคากันต่อครับคู่นี้เป็นทางด้านของฮักเคนนะครับเปิดราคามาแล้วก็ไหลค่อนข้างที่จะแพงเลยนะครับเปิดราคามาที่ราคาครึ่งลูกนะครับตอนนี้ไหลไปที่ราคาครึ่งควบลูกน้ำลบสิบครับสกอร์สูงอยู่ที่สามลูกเต็มเลยครับสองลูกครึ่งควบสามน้ำ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ในราคารองสกอร์สูงคู่นี้น้ำสวยนะครับน่าลงทุนทีเดียวนะครับในสกอร์สูงของ คู่นี้นะครับสำหรับราคาคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับทางด้านของนอร์โคปิ้งนะครับไม่น่าจะต้านทานความแข็งแกร่งเกมรุกที่ดุดันของฮักเคนได้นะครับฮักเคนน่าจะเก็บสามแต้มได้คู่นี้ให้ต่อที่ฮักเคนราคาครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกดีกว่านะครับลุ้นกันที่เม็ดที่สองน่าจะสวยกว่านะครับในคู่นี้ให้ต่อที่ฮักเคนครับราคาครึ่งควบลูกครับน้ำลบสิบสวยๆครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางด้านของยอร์กาเด้นนะครับเจอกับทางด้านของวาเบิร์กทีมท้ายตารางนะครับคู่นี้เจอกันมาหกนัดเท่านั้นเองนะครับยอร์กาเด้นชนะไปถึงสี่นัดครับเสมอไปหนึ่งแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้น นัดล่าสุดเสมอกันในบ้านของวาเบิร์กครับสองประตูต่อสองวาเบิร์กทำเงินไปนะครับนัดนั้นก่อนหน้านั้นในบ้านของยอร์กาเด้นครับถล่มไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับฤดูกาลปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นทางด้านของวาเบิร์กนะครับเคยชนะได้นะครับมาเยือนเนี่ยชนะได้ สามสอง นะครับสกอร์สูงทั้งนั้นเลยนะครับหกนัดเนี่ยสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำแค่นัดเดียวเท่านั้นยิงเกินสามลูกส่วนมากยิงทะลุสี่ลูกทั้งนั้นนะครับมาดูผลงานกันบ้างครับยอร์กาเด้นครับพลิกฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับชนะรวดติดต่อกันมาสามนัดแล้วก็มาเสมอสองนัดนัดล่าสุดไปเยือนฮักเคนนะครับชนะมาได้ หนึ่งศูนย์ ในบอลกระชับมิตรนะครับในลีกเนี่ยเสมอมาสองนัดติดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับนอร์โคปิ้งมา สองสอง ครับก่อนหน้านั้นก็เสมอกับเอลฟ์บอกไป หนึ่งหนึ่ง นะครับทำเงินไปได้ด้วยนะครับในบ้านเนี่ยในลีกนะครับชนะ เอ เค โซน่า หนึ่งศูนย์ ชนะฮักเคน หนึ่งศูนย์ ชนะมอบี้ สองศูนย์ นะครับทางด้านของวาเบิร์กบ้างนะครับผลงานนั้นล่าสุดในบอลกระชับมิตรไปเยือนเอลฟ์บอกแพ้ หกหนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้น ในลีกเนี่ยแพ้มาสองนัดติดคาบ้านด้วยนะครับแพ้ฮามสตัด สองหนึ่ง แพ้ฮักเคน สองศูนย์ นะครับไปเยือนนัดล่าสุดไปเยือนเดโกฟอร์ดในลีกนะครับเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ทำเงินมาได้ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนบอมาปอสคาน่าครับแพ้ สองหนึ่ง นะครับเกมเยือนยังไม่ชนะใครมาหลายนัดแล้วนะครับในบอลลีกนะครับมาดูราคากันต่อครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของยอร์กาเด้นครับเปิดมาโอ้โคตรแพงนะครับสองลูกเต็มครับน้ำเต็มด้วยนะครับน้ำล้นทางด้านของวาเบิร์กครับอยู่ที่รองน้ำขาวนะครับสกอร์สูงไม่ค่อยคล้อยตามทางด้านของแฮนดิแคปเท่าไหร่ครับสามลูกเต็มครับน้ำเต็มด้วยนะครับสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยมีหน้าลุ้นมากกว่านะครับทางด้านของ ยอร์กาเด้นนะครับในสกอร์สูงสำหรับราคานี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับค่อนข้างที่จะโอ้โหแพงเหลือเกินครับจะกินเต็มก็ลุ้นกันถึงเม็ดที่สามเลยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ยังเชื่อว่ายอร์กาเด้นน่าเก็บสามแต้มได้ในบ้านนะครับให้ลดราคาสักหน่อยดีกว่านะครับให้ต่อที่ยอร์กาเด้นครับราคาลูกครึ่งควบสองครับน้ำ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด อาจจะไม่สวยมากครับแต่ก็น่าจะทำเงินให้กับนักลงทุนพี่ๆทุกท่านได้นะครับให้ต่อที่ยอร์กาเด้นครับคู่นี้ลูกครึ่งควบสองครับน้ำ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้ครับทั้งหมดหกคู่นะครับมีขัดใจบ้างถูกใจบ้างก็ปนๆกันไปนะครับไปทบทวนกันอีกทีนึงครับหกคู่วันนี้ครับ คู่แรกนะครับ เอส เค บานกับฮามคามในทางด้านของนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับคู่นี้เหลาร้อยหลามองว่าครับจะว่า เอส เค บานน่าจะ เก็บสามแต้มได้ไม่ยากนะครับลุ้นกันที่เม็ดที่สองนี่น่าจะมีโอกาสลุ้นง่ายกว่านะครับที่ ลุ้นให้ฮามคามเสมอนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ให้ต่อที่ เอส เค บานครับราคาลูกครึ่งนะครับลุ้นกินเต็มกันอีกเช่นเคยนะครับคู่สองครับไอรีซุนกับทางด้านของโรเซนบอร์กนะครับราคาค่อนข้างที่จะขัดใจพอสมควรแต่ก็ยังเชื่อว่าโรเซนบอร์กน่าจะเก็บสามแต้มได้ครับไอรีซุนทีมบ๊วยนะครับเจอบ๊วยแบบนี้บ๊วยไม่น่าจะติดคอนะครับในวันนี้ให้ต่อที่ โรเซนบอร์กครับราคาปอปอครับในคู่ที่สองนะครับคู่ที่สามครับชาร์ปบอกศูนย์แปดกับซานเดฟยอร์ดนะครับคู่นี้ชาร์ปบอกฟอร์มแรงเหลือเกินนะครับซานเดฟยอร์ดเนี่ย หลังค่อนข้างที่จะรั่วนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่เสียประตูเยอะสุดในลีกนะครับ คู่นี้ก็เลยให้ต่อที่ชาร์ปบอกศูนย์แปดครับหนึ่งลูกเต็มครับ น่าจะเต็มคำกันพอดีในเม็ดที่สองนะครับให้ต่อที่ชาร์ปบอกศูนย์แปดราคาหนึ่งลูกเต็มครับในคู่นี้นะครับคู่ต่อไปครับโบโดกิมกับโมนะครับคู่นี้อย่างที่ได้เรียนไว้นะครับอาจจะเป็นงูเหลือมกับเชือกกล้วยแหละครับ โบโดกิมนะครับจ่าฝูงฟอร์มแรงในช่วงนี้แต่พอเจอกับโมทีไรนะครับโมสถิติดีกว่าตลอดนะครับ แล้วก็ทำเงินได้ตลอดนะครับ ช่วงหลังถึงแม้ว่าโมเกมเยือนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับแต่นัดนี้เนี่ยน่าจะทำเงินได้ครับน่าจบท้ายด้วยการเสมอกันไปนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่โมนะครับราคาครึ่งควบลูกนะครับลุ้นเสียหมูกับลุ้นกินเต็มดีกว่านะครับ ไปต่อกันที่สองคู่จากทางด้านของสวีเดนออสเวนคานนะครับ คู่แรกนะครับนอร์โคปิ้งกับฮักเคนนะครับราคาก็ค่อนข้างที่จะแปลกตาแปลกใจทีเดียวนะครับฮักเคนต่อไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ในคู่นี้แต่ก็ยังเชื่อว่าฮักเคนน่าจะทำเงินได้นะครับ ช่วงนี้ฟอร์มดีนะครับแล้วก็ยิงได้เยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ฮักเคนราคาปอๆนะครับ คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของยอร์กาเด้นกับวาเบิร์กนะครับทีมบ๊วยนะครับวาเบิร์กยังไม่ชนะใครครับยอร์กาเด้นวันนี้เนี่ย เจอขนมกรุบแบบนี้จะเคี้ยวได้หรือไม่นะครับก็ยังเชื่อว่าสามแต้มน่าอยู่ที่เจ้าบ้านยอร์กาเด้นลุ้นแค่ให้ผ่านแฮนดิแคปนะครับ คู่นี้ให้ต่อที่ยอร์กาเด้นครับราคาลูกครึ่งควบสองนะครับลุ้นกินหูดีกว่านะครับ ที่จะลุ้นเสมอกับวาเบิร์กนะครับยากพอสมควรนะครับให้ต่อที่ยอร์กาเด้นครับราคาลูกครึ่งควบสองครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้หกคู่นะครับจังหนับรับตังกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาติดตามกันนะครับสำหรับทางด้านของ วี พี ทีเด็ดของเรา พี่ๆท่านไหนนะครับยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มนะครับหรือยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับเราก็ให้เรามาดูแลกันครับ เดือนนี้ก็เดินทางไปด้วยกันนะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามกันได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมีทีเด็ด วี พี ดีๆแบบนี้ทุกวันนะครับให้ท่านทุกวันนะครับ ถึงวันไหนบอลน้อยบอลเยอะนะครับแต่ก็จะมีทีเด็ดแล้วก็ วี พี ให้ท่านทุกวันรวมถึงทางด้านของสเต็ปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลาผ่านทาง YouTube Channel ของเรามานะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีในค่ำคืนนี้ครับมีเงินเต็มกระเป๋าเช่นเคยครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ